อ่าสวัสดีครับผมอ่าวันนี้ก็มารีวิวกับตัวกีตาร์แบรนด์ LOSO นะ อันนี้มาลูกค้าเนี่ยเป็นแฟนคลับพันธุ์แท้เลย ส่งมาทำนี่อัปเกรดแบบจัดเต็มทุกระบบนะฮะ สังเกตเลยนะว่ากีตาร์ของพิเศษทุกตัวนะก็เปลี่ยนเป็น fret สแตนเลสเหมือนกัน ตัวนี้ก็มาทำการเปลี่ยนเป็น fret สแตนเลสเรียบร้อยแล้วเป็นไงฮะ เงาแวบแวบเป็นไง เงาวิ้งเลยลื่นๆนะฮะ และที่สำคัญนะฮะตัวนี้มีการอัปเกรดตัวอะไหล่ตัวนี้ชุดคันโยก เป็นชุด Floyd Rose original อัปเกรดราคาเนี่ยแล้วก็คุณภาพด้วยเนี่ยก็คือทำให้กีตาร์ของเรามันนิ่งขึ้นเสถียรขึ้นนะ และที่สำคัญตัวนี้คือเปลี่ยนปิกอัพใหม่เป็นตัวของตัว DiMarzio ตัว DiMarzio เนี่ยตัวตรงรุ่นเนี่ยมันเป็นตัว เอช แปด เอช แปด เนี่ยมันหาไม่ได้แล้วเป็นตัวของ rare item เลยแล้วก็ต้องใส่เป็นตัวตัวเทียบนะก็คือตัว ดี พี สองหกหนึ่ง นี่สำคัญเลยฮะนี่คือจุดเด่นของกีตาร์ Ritchie Sambora เลย คือวงจร boost วงจร boost เนี่ยก็คือทำหน้าที่ในเรื่องของเพิ่มเสียงกลางนะฮะเพิ่มเสียงกลางทำให้เราเนี่ยได้เสียงที่ต้องการที่ต้องการที่ intro เด่นๆโซโล่เด่นๆนะอ่ะมาลองดูการทำงานของมัน มาลองดูฟังเสียง clean กันก่อนนะอ่าอันนี้คือภาค passive ก่อนอ่ะมาลองผ่านตัว boost กันเลยมามาลองฟังกันสังเกตไหมฮะว่าเนื้อเสียงเนี่ยจะเด่นมากเลยอ่ะมาลองผ่าน passive แล้วหนึ่งก็คือผ่านไม่คือภาค passive นะอ่ะมาลองฟังกันเห็นไหมฮะก็คือภาคธรรมดาแต่พอเราผ่าน boost ปุ๊บเนื้อเสียงมาเลยอ่าเห็นไหมฮะถ้าเกิดเราต้องการให้ท่อน intro เด่นท่อนโซโล่เด่นเนี่ย mid boost เนี่ยช่วยได้เยอะเลยอ่ะมาฟังท่อนโซโล่กันอีกรอบหนึ่งมา